ข้อความจากซาลูซ่าจากซิเรียส ติดต่อครั้งแรก การติดต่อครั้งแรกไม่ใช่ความปรารถนาง่ายๆ แต่มันคือความจริงที่เรารอไม่นาน เห็นได้ชัดว่ามีการพบเห็นเรือยาน ยู เอฟ โอ ของเรามากขึ้น เนื่องจากภัยคุกคามกำลังลดลงอย่างมาก และการติดต่อครั้งแรกจริงจะไม่นานอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีความตื่นเต้นในส่วนของเรา ในขณะที่เรารอมานานนับพันปี เพื่อให้ช่วงเวลานี้ใกล้เข้ามาและมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความปิติยินดีอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกคนอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ยังคงมีความกังวลอยู่บ้าง แต่เนื่องจากมันเป็นเกมหมากรุก และเราต้องการดำเนินการด้วยความระมัดระวังเพื่อรับประกัน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความปลอดภัยของผู้คนในโลก และการไม่ละเมิดเจตจำนงเสรีอิสระของพวกเขา ผู้ที่ยังคงปฏิบัติการในความมืดมิด พวกเขายังคงพยายามสร้างความวุ่นวาย เมื่อพวกเขาตระหนักถึงแนวทางของเราและการปลุกระดมมวลชนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่ามันจะเป็นชะตากรรมที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และแน่นอนว่าเราทุกคนจะได้พบกัน และกลับมาอยู่ร่วมกันในจักรวาลเหมือนเดิม การเร่งความเร็วของเหตุการณ์ดังกล่าวยังคงดำเนินต่อไปอย่างเต็มกำลัง ในขณะที่เหตุการณ์ของระบบเก่ายังคงพังทลายโดยไม่ซักช้า ผู้นำหลายคนที่ยึดครองและควบคุมประชากรบนพื้นผิวโลก ในลักษณะของการเป็นทาส พวกเขาเริ่มถอนตัวและเริ่มออกจากภูมิทัศน์ทางกายภาพ ตามวาระโอกาสต่างๆ เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ และสัญญาณแรกก็ได้เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วว่า วิธีการของคุณเริ่มหลีกทางให้กับพลังงานแห่งแสงสว่างมากขึ้นในทุกวัน สถานีโทรทัศน์ขนาดใหญ่ หรือว่าช่องข่าวต่างๆ ในความเป็นจริงของคุณนั้นได้เริ่มพูดความจริง และเริ่มเปิดเผยเบื้องหลังของรัฐบาลของพวกเขา เกี่ยวกับการมีอยู่ของเรามากขึ้น และการปฏิเสธการดำรงอยู่ของเราจะไม่ยั่งยืนอีกต่อไป พวกเขากลัวแรงกดดันของมวลชน เมื่อพวกเขาต่างเริ่มสงสัย ว่าทำไมรัฐบาลโลกของพวกเขาถึงได้ละเลยความจริงนี้ และเมื่อพวกเขามีพลังมหาศาลและสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของจิตวิญญาณนับพันได้ตลอดกาล พวกเขาทั้งหมดจะได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีของเราหากว่าพวกเขาประกาศถึงเรื่องราวของเราในทางที่เป็นมิตร ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่ได้รับการเทศนาเกี่ยวกับเรามานานหลายทศวรรษ ด้วยการมองว่าคิดว่าเราเป็นภัยพิบัติคุกคามตลอดมา แต่นี่เป็นช่วงเวลาที่พวกคุณทุกคนจะต้องอยู่ในกระบวนการบำบัดรักษามากขึ้น และอย่าพลาดโอกาสในการปรับตัวให้เข้ากับตัวตนที่สูงกว่าของคุณหรือว่า Higher Self ของคุณ วิธีนี้จะช่วยให้คุณสามารถรักษาเยียวยาได้มาก และก็จะเร่งความก้าวหน้าทางวิวัฒนาการของคุณ ไปสู่การปล่อยรูปแบบเก่า เข้าสู่รูปแบบใหม่ทั้งหมด ขณะที่คุณเดินหน้าพัฒนาต่อไป เป็นเรื่องปกติที่คุณจะเริ่มรับรู้สัญญาณของระนาบของมิติที่ละเอียดยิ่งขึ้น ซึ่งได้ประสานเข้ากับความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ เช่น จุดสว่างมากบางครั้งที่อยู่รอบตัวคุณหรือว่าสีสันที่สดใสรอบตัวของคุณ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการผสมผสานของความเป็นจริง ว่าม่านพรางที่ปิดกั้นมิติจะบางลง และร่างกายของคุณกำลังสูญเสียความหนาแน่น อย่ากลัวเมื่อมันเกิดขึ้น มันคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ให้คุณชื่นชมกับประสบการณ์ที่ได้รับ และเปิดใจของคุณมากขึ้น มันเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันที่เราขอยืนกรานอีกครั้ง ถึงความจำเป็นในการแยกแยะระหว่างพวกคุณทุกคนในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมา มีจิตวิญญาณที่ยึดมั่นในรูปแบบของความกลัวและความไม่มั่นคง และเผยแพร่ข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัวต่อมวลชน เกี่ยวกับเหตุการณ์ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การสูญพันธุ์ของพวกเขาทั้งหมด เราจำเป็นต้องพูดว่าสิ่งดังกล่าวนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเรามีแผนที่ดีสำหรับพวกคุณทุกคน และไม่ใช่ความปรารถนาของพระผู้สร้างที่จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันเป็นเรื่องที่มันตรงกันข้าม เพราะพวกเขาเอาชนะความท้าทายอันยิ่งใหญ่มาเป็นเวลานับพันปีแล้ว และพวกคุณทุกคนก็สมควรที่จะได้รับความรัก ความเคารพและความชื่นชมอย่างมาก ในการถือครองแสงสว่างในช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ อย่าเชื่อข้อมูลในวันสิ้นโลก อย่าเชื่อข้อมูลของวันสิ้นโลก เพราะว่าดาวโลกแม่ไกอานั้นไม่ได้ต้องการให้ลูกๆของเธอต้องทนทุกข์ในลักษณะนี้ แม้ว่าคุณจะทำรุนแรงกับเธอ หรือว่าทำการกระทำของคุณที่ไม่ดีกับโลกไกอามาเป็นเวลานานก็ตาม แต่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของเทพธิดาของแม่ไกอาที่มีต่อทุกคนนั้น มีเป็นความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด ให้คุณชื่นชมธรรมชาติและเชื่อมต่อติดต่อกับมันทุกวัน เชื่อมต่อกับความรักที่หลั่งไหลจากสิ่งที่เป็นอยู่และคุณจะสามารถคิดใหม่และการกระทำในอดีตนั้น เมื่อคุณมีสติสัมปชัญญะอีกระดับหนึ่ง ให้คุณแสวงหาการให้อภัยตนเองและการยอมรับ เช่นเดียวกับที่คุณพยายามให้อภัยผู้ที่ยังไม่สามารถก้าวข้ามการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่านั้นได้ และอย่าลืมว่าทุกคนมีชะตากรรมของตัวเอง ทุกคนมีชะตากรรมเป็นของตัวเองและทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของพวกเขาเอง และพระผู้สร้างก็เคารพในสิ่งนั้น หลายคนยังคงนึกถึงสถานการณ์ที่ผู้คนถูกทำร้ายและฆ่ากันอย่างรุนแรง หรืออะไรทำนองนั้น เรียนท่านทั้งหลาย ความยุติธรรมจากสวรรค์ไม่เคยล้มเหลว และการแสวงหาการให้อภัยและการให้อภัยตนเอง จะไม่ทำให้คุณหลุดพ้นจากความรับผิดชอบ ในการฟื้นฟูจากการใช้พลังงานในทางที่ผิด แต่คุณจะมีพลังในการรักษา และคุณจะหายเร็วขึ้นอย่างแน่นอน พลังแห่งการให้อภัยนั้นไม่มีขอบเขต และทำให้พวกเขาอยู่อีกระดับหนึ่ง มันจะช่วยสลายชั้นของความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานและความปวดร้าวอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีแนวโน้มที่จะขยายเวลาของวัฏจักรของการกลับชาติมาเกิดในลักษณะของการชดใช้ ให้คุณเพลิดเพลินไปกับสายสัมพันธ์ของบรรพบุรุษของคุณที่ก้าวข้ามขีดจำกัดดังกล่าว และก้าวขึ้นสู่สวรรค์ชั้นสูง ให้คุณเรียกร้องให้เราช่วยคุณในกระบวนการเปลี่ยนแปลงและการรักษาเหล่านี้ การเยียวยาพวกเขาอยู่ในขณะนี้ เยียวยาและรักษาให้มากขึ้นกว่าเดิม และเราก็ยินดีที่จะร่วมมือกับคุณในระหว่างการรักษาครั้งใหญ่ โปรดจำไว้เสมอว่าการให้อภัยนั้นไม่ได้ยกเว้นคุณจากความรับผิดชอบ และการกระทำของคุณในฐานะผู้สร้าง แต่มันจะทำให้คุณมีกำลังในการรักษา และให้ความหมายใหม่แก่สิ่งที่คุณได้ฝึกฝนนอกกฎแห่งความรัก ความเมตตาจากสวรรค์ไม่เคยล้มเหลว และจะมีโอกาสได้รับการไถ่เสมอ พระเยซูได้ตรัสในระหว่างที่เขาอยู่บนโลกว่า จงให้อภัยเพื่อรับการอภัย ให้เข้าใจพวกเขาเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจ และช่วยเหลือพวกเขาเพื่อที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือ เพราะด้วยการวัดเป็นหนึ่งเดียวกับที่คุณวัด คุณก็จะถูกวัดด้วย มันไม่มีอะไรผิดปกติกับการเลือกใช้สิ่งนี้ หรือสิ่งนั้นเพราะปัญหาเริ่มต้นขึ้นเมื่อคนที่จะไม่ได้รับการโหวตจากคุณ คือการปลุกการกบฏและความโกรธเกรี้ยวของคุณ นี่แสดงว่าร่างกายส่วนล่างยังคงควบคุมอารมณ์ได้เต็มที่ จำไว้ว่าถ้าคุณเห็นอย่างนั้น อย่ารู้สึกแย่หรือว่าอะไร แต่ให้คุณจำการรู้จักการให้อภัยและการยอมรับตนเอง และการยอมรับสิ่งนี้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน จะทำให้คุณมีกำลังที่จะก้าวข้ามอิทธิพลที่ด้อยกว่านั้น และเพิ่มขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นและขยายมากขึ้น ซึ่งคุณจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆมากมาย ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากสภาวะการสั่นสะเทือนที่ขยายในตัวของคุณ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาในช่วงเวลาเลือกตั้งที่จะมีความวุ่นวายมากกว่าปกติ เนื่องจากสิ่งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อพวกคุณส่วนใหญ่ด้วยเช่นกัน หลายคนนั้นมีส่วนร่วมในช่วงเวลาของการเมืองต่างๆในประวัติศาสตร์ เช่นสมัยโรมและสมัยกรีกโบราณ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้คุณได้ยึดแสงสว่างได้มากกว่าที่เคยเป็นมา และคุณก็มีความสามารถเต็มที่ในการขับไล่อิทธิพลที่ต่ำต้อยเหล่านั้นที่ตื่นขึ้นและดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าในกรณีใดความรักและการสนับสนุนของพวกเราทุกคนจะยังคงเป็นการละเมิด เนื่องจากเรามีคำปฏิญาณที่จะปฏิบัติตามตั้งแต่พระผู้สร้างทรงเรียกให้เราทำภารกิจดังกล่าว ก็คือเพื่อช่วยโลกในการเปลี่ยนผ่านไปสู่มิติที่สูงขึ้น และไปสู่รูปแบบชีวิตดั้งเดิมในสวนสวรรค์แห่งอีเดน ฉันชื่อซาลูซาจากซิเรียส และฉันเห็นว่าคำพูดของฉันนั้นยังคงได้รับการยอมรับจากผู้คนส่วนใหญ่ที่อยู่บนโลกหรือว่าบนพื้นผิวโลก ดังนั้นข้าพเจ้าขอตอกย้ำความมุ่งมั่นที่จะชี้แจงความคืบหน้าของแผนของสหพันธ์กาแล็กติก ซึ่งมีความกระฉับกระเฉงกว่าที่เคย เราให้เกียรติทุกคนที่เต็มใจสนับสนุนเรา ขณะที่เราเตรียมลงจอด เจ้าของที่ดินในชนบทเหล่านั้นจำเราไว้ว่าการลงจอดครั้งแรกของเราจะอยู่ในพื้นที่เหล่านี้เพื่อที่จะติดต่อในขณะนี้ในลักษณะที่เป็นส่วนตัวและละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น แน่นอนว่าพวกคุณหลายๆคนจะได้รับคำแนะนำจากเราให้รวบรวมกลุ่มทำสมาธิในพื้นที่เหล่านี้ และเราจะให้สัญญาณของเราทุกครั้งที่ได้รับอนุญาต และหากปลอดภัย การติดต่อครั้งแรกไม่ใช่ความปรารถนาง่ายๆ แต่มันก็คือความจริงที่รออีกไม่นาน เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้อยู่ในความสงบและอยู่ในแสง จากซาลูซาจากซิเรียส ผ่านออสการ์ รามอน ดิเอส ฟอเรนเซียเนส โดย Boos Day